สวัสดีครับผม Piglet นะครับก็พบกับเกมที่ชื่อว่า Seven Knights Idle Adventure ครับผมเป็นเกม Idle ก็คือปล่อย auto นั่นเอง ถ้าถามว่าเล่นยังไง ง่ายๆเลยเพียงคุณทำ quest ที่คุณ อ่าที่คุณเห็นคำว่า guide guide ร้อยเก้าสิบแปด stage ใช่ไหมครับ ที่มันจะเอ่อที่จะไปถึงไปถึง step ที่ หกสิบ นั่นนะครับคือ quest หลัก พอไปเล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราก็ไปตีบอสต่อ ซึ่งบอสจะอยู่ซ้ายบนของที่อยู่ข้างชื่อชื่อชื่อผมเองนั่นเองก็คือมันจะมี buff นี่อ่าคือมันจะ buff buff ผมจะอยู่ข้างล่างนี่ อันนี้จะมีคำว่าเรียกบอส คุณสามารถไปตีบอสตรงนั้นได้เลย หรือไม่ก็ถ้าอ่าตีบอส auto อัตโนมัติเลยก็ได้ก็คือจะเรียกบอสอัตโนมัติอะแบบเมื่อเมื่อผ่านด่านนะเนาะ โอเคมา ตอนนี้ก็จะมีอะไรบ้างอ่าเราจะมาดูที่ข้างล่างซ้ายอ่าเอ้ยเราจะไปดูที่หน้าหน้านี้ก่อนแล้วกัน โฆษณา YouTube อ่าโฆษณา YouTube ก็จะเป็นการเอ่อเอ้ยไม่ใช่ YouTube โฆษณาเฉยมันก็จะเป็นการได้เพชรแหละ แต่ว่าคุณจะต้องเสียตังค์แล้วก็จะมีโบนัสต่างๆเลย อันที่สองจะเป็นร้านค้าร้านค้าเขาจะเป็นเสียตังค์เหมือนกัน อันนี้เช็คชื่อ ช่วงนี้เช็คชื่อก็จะได้ได้เจอตัวละครใหม่ๆก็จะเป็นตัวละคร Seven Knights แต่ว่าคุณต้องเล่นวันวันได้วันที่สามกับวันที่สิบสี่ก่อนเราถึงจะได้ แล้วก็วันที่เจ็ดเราจะได้เอ่อเอ่อตัว costume มา ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้ เพราะว่าผมยังไม่ปลดล็อกไงเรื่องเรื่อง โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ login เหมือนกันเห็นไหม login ซึ่งตอนนี้ในในมือถือ iOS อะตอนนี้มันได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือมันเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดวันนี้เลย เพิ่งเปิดวันที่หกเดือนเก้าประมาณสิบโมงเอ้ยเก้าโมงเก้าโมงเปิดตั้งแต่เก้าโมงประมาณนั้น โอเคมา อ่ากดสี่เหลี่ยม กดสี่เหลี่ยมขวาบน ขวาบนก็จะมีถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลก็เราจะอยู่ที่อันอันดับที่เท่าไหร่นี่ ซึ่งผมอยู่ที่อันดับที่ห้าสิบหกเอ้ย step ที่ห้าสิบหกเล่นขั้นอัศวินแค่สิบเก้า สิบเก้าตัวละคร น้อยมากเลย รางวัล stage ซึ่งนี่ ซึ่งผมอยู่อันดับประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสามสิบหรอ ไม่น่าใช่ ผมอยู่ อ๋อห้าสิบหก step เราดูยังไง คุณเห็นไปที่ขวาบนไหมครับ คุณเห็นที่มันเป็นรูป เอ่อ step ห้าหกทับเจ็ดสิบขวาบนสุดเลยนั่นแหละครับ อันนั้นคือ step ที่เราอยู่ ซึ่งผมอยู่ที่ห้าสิบหก ต่อไปก็ตั้งค่า ตั้งค่าก็จะมีแค่นี้ มันก็ไม่ได้มีอะไร เออ แต่ตั้งค่านี่มันมี มันมีการแจ้งเตือนด้วยนะ นี่ อันนี้คือการการแจ้งเตือนของเกม เสียงผมปรับประมาณนี้ เพื่อที่จะทำให้แบบสามารถได้ยินเสียงผมได้ ก็จะมีโหมดประหยัดพลังงาน ฟอนต์ ฟอนต์ damage effect skill แจ้งเตือนโฆษณา แจ้งเตือน content แจ้งเตือนตอนกลางคืน มันก็จะมีอะไรพวกนี้ อ่า อันต่อไปก็จะเป็นจดหมาย จดหมายแล้วก็ดูเอา แล้วก็จะมีการได้เพชรเนาะ โทรโข่งก็เป็นการประกาศ ซึ่งมันยังไม่มีประกาศอะไร คุณเห็นคำว่าไอ้ที่มันเป็นรูป อ่า ป๊อปแปะป๊อปแปะไหมที่อยู่ข้างล่างไอ้ตั้งค่าสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย เออ กดปุ๊บ ผมผมแนะนำให้ทุกคนทำอันนี้ ถ้าถ้าทุกคนทำอันนี้ปุ๊บใช่ไหม คุณไปที่ร้านค้า นี่คุณคุณจะสามารถแลกพวกนี้ได้เลย แต่ถ้าผมแนะนำว่าเป็นไปแลกมิลาดีกว่า เพราะว่าเป็นตัวละคร ตัวละครสีดาวระดับ legend legend นั่นแหละเรียป่ะ ระดับ legend เป็นระดับ อ่า เป็นพลังป้องกัน อ่า ก็คือเป็นแท้งนั่นเอง ซึ่งผมเผลอไปแลกกับตัวละครโคอี้ แต่ก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มาก เพราะว่าผมยังไม่มี อ่าระดับระดับ unique ก็คือผมยังมีน้อยอยู่มีแค่สองตัวละครเอง unique อ่ะ นี่ก็จะมีมันก็จะมีบอกนี่โอเคต่อไป อ่า รูปกล่องรูปกล่องก็จะเป็นการออฟไลน์ออฟไลน์ไปแบบก็คือปิดเครื่องอะไรประมาณนั้น มุมกล้องสามารถปรับได้สามระดับใกล้ กลางและไกล ซึ่งผมปรับระดับระดับ ระดับไกล ก็ข้อความแชทข้อความแชทก็จะเป็นข้อความที่เขาคุยกันแล้วก็นี่เห็นไหมมันจะมีข้อความแล้วก็มีการได้ตัวละครอะไรพวกนี้ สนทนาก็เหมือนกันระบบก็คือการได้ได้ตัวละครแต่ซึ่งผมจะไปที่สนทนาดีกว่า โอเคแล้วก็จะมีการฟื้นฟื้นฟูอะไรพวกนี้ด้วยนะนี่ซึ่งผมอยู่ผมมีหลอดอ่ามันจะมีอยู่สามสามสามอันหลอดเล็กหลอดกลางและหลอดใหญ่ซึ่งผมจะใช้หลอดเล็กก่อน แต่หลอดเล็กเนี่ยผมจะใช้ได้เนี่ย คุณอย่าลืมคุณอย่าลืมตั้งค่าด้วยนะว่าแบบเอ่อใช้น้ำยาน้ำยาอัตโนมัติ เอช พี ใช้เมื่อตอนไหนอย่างเช่นต่ำกว่าห้าสิบแล้วก็ใช้ตอนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่าลืมตั้งค่าว่าใช้ระดับไหนก่อนระดับต่ำก่อนระดับสูงก่อนหรือไม่ใช้อะไรก็แล้วแต่เลย อ่าต่อไปอ่าอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเอามาแล้วอ๋อใช่ auto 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 จะอยู่ด้านขวาล่างนะนี่มันจะมีด้านขวาที่มันจะหมุนหมุนไปหมุนไปอยู่โอเค อันต่อไป อัศวินอัศวินนี่มันจะมีการเลื่อนขั้นซึ่งถามว่าเลื่อนขั้นกันยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะพาตัวอย่างดูอย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเลื่อนขั้นด้วยการใช้ตัวละครเดิมๆสิบห้าตัวละครหรือไม่ก็แบบคือผมไม่รู้ว่าจะได้เศษประมาณเท่าไหร่นี่อ่าสุ่มกดเห็นไหมมันจะมีการอัพดาว แล้วก็ความสามารถของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะผมขอเลื่อนขั้นทั้งหมดก่อนโอเค นี่อันนี้อันนี้คือความสามารถของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันผมแนะนำให้ทุกคนไปอ่านก่อนแล้วแล้วค่อยเอามาเล่นจริงๆจังๆซึ่งผมก็เล่นด้วยเอ่อผมใช้ด้วยตัวละครห้าตัวละครนี้โคอี้สามารถเพิ่ม critical ให้กับฝ่ายฝ่ายตัวเองได้ ส่วนอีวานอีวานเป็นตัวละครสายแท้งที่เพิ่มพลังป้องกันให้กับตนเองได้ เมเมเหมาะสำหรับตีแท้งโดยเฉพาะ แล้วผมเอามาลงเพราะว่าเผื่อบอสมันเป็นตัวสายแท้งนี่อ่ะดูเห็นไหม เมื่อเมื่อโจมตีพลังป้องกันแบบพวกประเภทป้องกันอ่ะจะเพิ่มความเสียหาย สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากเลยทีเดียวส่วนคารอนที่จริงผมไม่อยากจะใช้แต่ด้วยความที่ผมไม่มีฮิลก็เลยเอามาคารอนไปก่อน ตัวต่อไปจะเป็นตัวอาอาตาลันดาอาตาลันดาอ่าเอามาใช้ระยะไกลก่อนชั่วคราว ตามนั้น นี่จัดทีมซึ่งตอนแรกเราจะจัดทีมได้แค่สี่ตัวละครตอนนี้ผมจัดทีมได้ได้ตัวละครห้าตัวละครต้องรอในอนาคตว่ามันจะสามารถจัดทีมได้กี่ตัวซึ่งผม เห็นมันจำกัดประมาณสิบห้าตัวละครนี่ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะจำกัดได้กี่ตัวละครกันแน่สัตว์เลี้ยงผมยังไม่ปลดล็อก สมุดภาพนี่อันนี้ก็จะมีตัวละครอะไรบ้างมันจะมันจะมีกลุ่มของแต่ละกลุ่มจะกลุ่ม Seven Knights ผู้พิทักษ์หินผนึก อ่าเราหัวหน้ากิล หอวิจัยสารมืดกลุ่มเงา เหล่าทาสแห่งความมืดกลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์ เทล่าไพมอน ไพออนไพออนไม่ใช่ไพมอนไพไพมอนมันมันมัน Genshin Impact ไพไพออนเหล่าผู้ช่วย กลุ่มนักเดินทางอีวาน พวกพ้องของอีวาน คณะผจญภัยเอส เอลเอลกาเออ อาณาจักรเทล่า เหล่านักผจญภัย ป่ามหัศจรรย์ ถ้ำใหญ่ของ โฟดินา โอเอซิสจิ้งจอกสามหาง เจ้าของสุสาน เหล่าชาวบ้านลุ่มแม่น้ำ เหล่าผู้ทรงพลังแห่งทุ่งหิมะ กลุ่มพันธมิตรเผ่าปีศาจก็จะมีเอ็กซ์ต้าหนึ่งเอ็กซ์ต้าสองยาวไปถึงกลุ่มพันธมิตรดวงดวงจันทร์โอ้มีไนโคไนโคด้วย อ่ากลุ่มนักเดินทางกิลเหล่าผู้ทรงพลังที่ซ่อนเร้นอุ้ยเอาง่ายคือเนี่ยมันจะมีบอกสถาบันเวทมนต์แล้วก็สี่จักรพรรดิสี่จักรพรรดิมีแค่ตัวละครนี้เลยเหรอโอ้น้อยจังไม่เป็นไร โอเคอ่าต่อไปเป็นกล่องกล่องที่จะมีอ่าอันนี้ก็จะมีบอกว่าเราเรามีอะไรบ้าง อ่าอันแรกจะเป็นน้ำยา อันที่สองจะเป็นอาหาร อันที่สามเขาจะเป็นเบเบเบตเตล็ดก็คือเบตจะถามว่าได้มายังไงก็ได้จากการทำ quest ทำ quest ที่อยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมได้แล้วเห็นไหมตามนี้เลย ต่อไปเป็นคัมภีร์คัมภีร์ผมแนะนำให้ทุกคนอัพอัพเอาเอาไปเหอะ เพราะว่ายังไงก็ต้อง ต้องใช้อยู่ดี แล้วก็มันสามารถเอาไว้สำหรับส่ง quest ได้ด้วย ซึ่งผมอัพไปประมาณนี้เนี่ยอันนี้ผมไปอิทธิพลขั้นสามแล้ว โทษทีที่แจ้งเตือน โอเค ส่วนอย่างอื่นก็ผมยังไม่ปลดล็อก ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานหน่อยกับการปลดล็อกด่าน แต่ก็หลายคนที่ยังไม่ปลดล็อกด่านนะเนาะ ต่อไปเป็นที่ dungeon ที่มันเป็นรูปดาบโล่โอเค อันแรกจะเป็น dungeon ทองมันจะมีระดับระดับถึงสามระดับ เอ่อเอาง่ายหลายระดับเลย แต่ว่าตอนนี้ผมถึงที่ระดับสามเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเล่นได้วันละสาม สามครั้งต่อวัน แต่ถ้าคุณอยากได้เพิ่มคุณก็ต้องไปดูโฆษณาเพื่อจะได้ไปต่อต่อไปเรื่อยๆประมาณนั้น นี่ อันนี้จะเป็น dungeon dungeon เหรียญทอง dungeon อี เอ็กซ์ พี dungeon หน่วยตาอัศวิน dungeon ชิ้นส่วนสมบัติ dungeon อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยง ซึ่งผมก็ยังไม่รู้มันมีอะไรบ้าง อันนี้หน้า อันนี้หน้าก็สามารถเล่นได้วันละสิบ วันละสิบต่อวัน แต่มันก็จะมีการ cooldown แต่ค่อนข้าง cooldown ค่อนข้างช้ามากเลยทีเดียว หอคอยที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งผมก็ยังเล่นไม่ได้ โอเคเอาต่อไปเมนูเมนูประจำวัน ผมแนะนำให้ทุกคนไปดูโฆษณาพวกนี้ทั้งห้าอันเลยทั้งห้าอันเลย เพราะว่าโฆษณาแต่ละอันได้ buff มาโคตรดี จริงๆ ผมได้มันได้ buff มาดีมาก ผมแนะนำผมผมเลยแนะนำให้ให้ไปดูทุกคนเลย mission mission ก็จะเป็นนี่ mission รายวัน mission รายสัปดาห์และ mission เวียน ซึ่งมันจะมีของมากมาย ผมแนะนำให้ทุกคนมาอ่านแล้วก็มาดูว่ามันมีของรางวัลอะไรบ้าง mission รายวันก็จะได้เพชรมาได้เพชรประมาณห้าร้อยเออเออห้าร้อยก็จะมี เอาง่ายคือ mission รายวันจะได้เพชรได้เพชรประมาณสองร้อย สามร้อยแล้วก็ห้าร้อย mission รายสัปดาห์จะได้ อ่าสองพัน สามพันและห้าพันก็คือสิบเท่าอืมสิบเท่าสิบเท่าของ mission รายวัน mission เวียน mission เวียนอ่าก็จะเป็นการทำซ้ำก็คือเป็นการเอ่อ ก็คือเป็นการตีมอนหรืออะไรที่อยู่ด้านหน้าด้านด้านหน้านั่นแหละครับผม ผมก็อธิบายไม่ถูก pass pass ก็จะเป็นการเอ่อเป็นการแบบได้ได้รางวัลจากอะไรพวกนี้นี่ ผมแนะนำให้ทุกคนมาทำด้วยมันจะมีอะไรบ้างคุณอ่าผมก็ไม่รู้ว่าวิธีได้มันได้มันมายังไงนะมันอาจจะมีการแจ้งเตือนมันอาจจะมีบอกเห็นป่ะมันจะมีบอกว่ามีมันมันได้ยังไงบ้างโอเคโอ้ย ต่อไปก็จะเป็นร้านค้าร้านค้าร้านค้าการสุ่มเนี่ย อ่าทุกคนจะไม่สามารถสุ่มตู้พวกนี้ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องไปสุ่มตู้ธรรมดาก่อนให้ได้เลเวลหก พอถึงเลเวลหกปุ๊บคุณจะสามารถจะสุ่มตู้อะไรพวกนี้ได้เห็นปะสามารถใช้งานได้เมื่อเรียกเรียกบรรลุเลเวลหกซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสอง ซึ่งผมก็อยากได้ได้ตัวละครพวกนี้อยู่ซึ่งผมก็ต้องไปสุ่มตู้นี้ก่อนซึ่งตอนนี้ผมมี ตั๋วสุ่มอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบเจ็ดเพชร ห้าหมื่นเก้าพัน เงิน หมื่นสองพัน ซึ่งตอนนี้ผมสามารถสุ่มได้แล้วโอเคงั้นเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยว่าเราจะได้ตัวละคร อ่า unique หรือ extra บ้างไหมแล้วแต่ โอ้ อันนี้เป็นตัวละครอ๋อ epic epic เอย epic เออ epic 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 ซึ่ง epic เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่มีประโยชน์แต่ในระดับที่ใช้ได้ไม่ได้แบบมีประโยชน์มากแต่ก็เออแบบใช้ใช้ชั่วคราวได้อะถ้าคุณอยากใช้ก็สามารถเรียกต่อได้เลยผมเรียกอัตโนมัติดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขี้เกียจแล้ว โอ้โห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  อือหือเฮ้ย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 เดี๋ยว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  อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเอ้ยเดี๋ยวนะผมก็ได้สองตัวละครมา โอ้สามตัวละครแล้วโอ้ย ไม่คิดว่าจะสุ่มได้นะเนี่ย อันนี้ผมสุ่ม auto เนี่ย อ่าหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนโอเคหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ตอนนี้ผมสุ่มตอนนี้อยู่ที่เอ่อ เลเวลสามเลเวลสามเลเวลเรียกเรียกอัศวินกันก็อ่ะ รับของไปก่อนเพื่อจะสุ่มฟรีโอเคไปสุ่มต่อเห็นนะก่อนก่อนจะไปสุ่มผมขอไปเช็คก่อนว่าผมได้ตัวอะไรบ้าง ผมได้เซราระดับ unique อ่าลูลี่ลูลี่ระดับ unique เหมือนกันแล้วก็จะเป็น ฮะชานชเลอร์ ชานชเลอร์เป็นละครสายแท้ง ไกลแล้วก็ฟังก์ชันเออแจ๋วถือว่าสมดุลทีมสมดุลสมดุลมาก แต่ทำไมมันไม่มีฮิวให้ฉัน ผมไม่ได้ฮิวเลยเนี่ยเอาจริงๆผมอยากได้ฮิว เพราะประหยัดยาด้วย <laughs> ไปสุ่มต่อ ผมจะสุ่มไปแล้วผมผมผมจะสุ่มไปเรื่อยๆเพราะผมไม่อยากจะสุ่มเอง ถ้าสุ่มเองเดี๋ยวมันเกลือ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ขอ unique เนี่ยโอ้เนี่ยได้มาแล้ว เอ้ย epic ดิเอออี epic เออ epic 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 ไม่ใช่ unique epic epic โอเค อ่ะสุ่มสุ่ม สุ่มโอ้โคอี้ โอ้โห โอ้โห มาสุ่มอีกสิบอัน โอเค โอ้โห เลเวลสาม ยังเลเวลสามอยู่เลย ได้ได้ยากเหมือนกันเนี่ย กับการที่จะไปเลเวลหกเนี่ย อ่ะ ตอนนี้มีตัวละครอะไรบ้าง อ่ะ อารากอน อ๋อ unique เออ อา อากอนระยะใกล้ อ่ะ ก็คือเป็นดาบนั่นเอง อ่า อันนี้เซราอันนี้ได้มาแล้ว ลูลี่ก็ได้มาแล้ว ชอนเชลเลอร์ก็ได้มาแล้ว ไอ ซีก็ได้มาแล้ว อ่ะ อันนี้ไม่เอา อันนี้มัน epic อ๋อ มันต้อง unique ดิ โอ้ย ชอบ ชอบจำ unique กับ epic สลับกันตลอดเลย โอเค ก็ถือว่าตัวละครที่ค่อนข้างดีอยู่ เดี๋ยวผมต้องไปจัดทีมใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมต้องไป reset ซึ่ง เออ ผมลืม ผมลืมอธิบายเรื่องการ reset หรืออะไรพวกนี้เลย โอเค งั้นเราจะมายกตัวอย่างกัน อย่างเช่น ยกตัวอย่างของ อ่า อาตาลินดา อาตาลันดา เอ epic ใช่ไหม epic อ่า คุณสา อ่า คุณสามารถเลื่อนขั้นก็คือเลื่อนขั้นสามมันจะเพิ่มดาว ส่วนอันต่อ อันนั้นขวาจะเป็นรูปหลอดสีฟ้าก็จะเป็นการอัพเวล อันที่มันเป็นรูปดาววนวนๆก็จะเป็นการ reset reset ตัวละคร อ่า reset ตัวละคร แต่ว่าก่อนที่จะ reset คุณคิดดีๆก่อนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างหายากไอตัวไอตัวหิน reset เนี่ย ซึ่งตอนเนี้ยผมรีผมที่ที่จริงผมมีสามอันนะ แต่ว่าที่ผมใช้ไปกับตัวละครอื่นไปแล้วก็เลยเหลือแค่สองอัน ส่วนไอ้ม่วงๆเนี่ย ไอ้ม่วงๆสายรุ้งสายรุ้งเนี่ย ผมไม่รู้มันคืออะไร ตามนั้น <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นการจัดทีม โอเค สมมติภาพ โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค คลิปนี้ก็มีมีเพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมค่อยไปจัดทีมที่หลัง เนี่ยดูดิ ค่อนข้างเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะเลื่อนขั้นด้วย เลื่อนขั้นทั้งหมด เออ ตามนั้น โอเค ใครที่ชอบก็สามารถกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย